เมื่อสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ Ho-Ri Production เนี่ยมันดียังไงวันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูกันว่ารถคันนี้เล่นยังไงสไตล์การเล่นยังไงก็ดูที่ผมเล่นได้เลยส่วนมากก็จะบู๊อย่างเดียวอันนี้เราไม่ซุ่มเพราะปืนมันห่วยคือผมไม่ได้บอกว่าปืนมันเจาะกากหรืออะไรนะครับคือมันยิงไกลแล้วมันเบ๋ตลอดเลยหรือผมกากเองก็ไม่ทราบเหมือนกันโอเคเราไปดูกันเลย โอ้ด่านสุดโหด รออัปเดตรออัปเดต เหมือนเราจะ top นะ หรือเปล่า โอ้ไม่เราอยู่กลางๆค่อนข้างสูง นะ ดานี่แหละเดี๋ยวโชว์ประสิทธิภาพให้ดูว่าเจ้า Ho-Ri Production เนี่ยมันเก่ง จริงๆนะไม่ได้โม้ อะไรใครกัน bye bye นั่นอะไรอะ แล้วก็ bye bye โอ้แมลงสาบ อืม มีเหรอโอเคเพื่อนจัดการได้แล้วล่ะ อะไรอะโอ้ เขาพาเพื่อนมาด้วยนะ bye bye ฮ่าฮ่าไอ้ตาแก่นไทเกอร์มันปรับโมเดลใหม่กับเปลี่ยนชื่อนี่ยิงง่ายขึ้นเยอะเลยนะ แหมแก้มพี่เขานี่นูนเยอะเหลือเกิน แบบเดิมมาดีอยู่แล้วไม่รู้ปรับทำไม แต่ก็นะไกจีมันปรับแล้วอ่ะ โอ้โอ้ อ้าวอย่างนี้ก็เสร็จดี โอ้ไม่เสร็จนี่หว่า ไอ้เหี้ยเครื่องไม่ระเบิด มันหันหน้ามาหาเรา ไม่ไปหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อตู้อะไรข้างหลังเรา โอเค ข้างหน้าเราคือใคร ตัวรองคือใคร ตัวรองคือแจ็คแทนเทอร์กูยิงมันไม่เข้านะ ชิบหายแล้ว เอ้า โอ้ ต้องการ smoke เยี่ยม ผมก็ดันได้ใช่ปะ ไปเก้าสองก็ดันไปแล้วด้วย ไปดันช่วยกันดีกว่า เนี่ยครับเปลี่ยนแบบว่าเออกำลังเครื่องมันอ่ะค่อนข้างดีมากครับแบบ อัตราเร่งก็ดี top speed ก็ไม่ได้แย่ครับประมาณสี่สิบสำหรับรถถัง Tank Destroyer ถือว่าเร็วจัดจัด โอเคมันไปละแจ็คไทเกอร์ อ๋ออีกคันเหรอนึกว่าคันเดียวกัน อืม เหมือนจะไม่เหลือใครแล้วล่ะศัตรูที่โดนไปขนาดนั้น เราเข้าเอดีกว่า ไปหา ค่าวิจัยกันหน่อย ก็ว่าหวังว่าจะไม่มีใครมาอ้อมตูดนะ เฮ้ยแคปเผื่อด้วยดิ เอ็ม เอ็กซ์ แบ่งหน่อยแบ่งหน่อยเพื่อน จะหมกแคปมาคนเดียว อ๋ออะไรอะ โอ้ยร้อยห้าสิบพอย ไอ้นี้ก็เอาก็ถือว่าคุ้มอยู่ จะได้ยิงครับในจุดตีเนี่ยไม่ได้เล่นด่านนี้นานมาก ในการเอ่อตรงทางยาวดีกว่า ทางยาวแตกแล้วชิปหายแน่นอนจุดซีเพื่อนมันไม่มีใครเล่นเลยอะ อืมพูดถึงปั๊บก็มากันเลย ตามคาดเลย มีสองคันเหรอ โอเคเพื่อนเราจัดการไปแล้ว โอเคเพื่อนเราโดนจัดการไปแล้ว เยอะเกิน เพราะว่ามันมาคันนี้กันเยอะนั่นน่ะ อือหือเยอะสุดๆโอ้คิดอะไรอยู่วะอยู่ดีก็เดินกลับมา มันมีคนอยู่ข้างหน้าตรงนี้ แถวเนี้ย คือไม่ชัวร์นะว่าทางยาวมันมีใครอยู่ มี ก็โอเคเพื่อนเราจัดการให้แล้ว ลองดันดูแล้วกันจะได้ไหม อืม วีด้า ดีนะไม่ตาย อะไรอะไร ติดดาวสิดดาว ก็ โดนเลย สรุปก่อนรถคันนี้มัน หนาสองร้อยยี่สิบใช่ปะ แล้วก็ตอนน่าจะสองร้อยยี่สิบทั้งคันแต่แบบ คือเรื่องสงสัยอย่างหนึ่งคือไอ้เหล็กแผ่นโง่ๆเนี่ยมันกันอะไรได้ไหมคือมันหรือมันเป็นแค่แบบติดมาประกอบฉากเหรอ คือบางทีเราโดนจริงเนี่ยมันเหมือนทะลุมาสองชั้นแล้วแบบมันเข้าไปเลยตรงแก้มแต่แบบ คือเราก็คิดว่ามันจะอ่าอาจจะกันอะไรได้นะเพราะแบบมันก็เป็นเหล็กเลยนะ อาจจะช่วยได้สักสิบยี่สิบมิลอย่างเงี้ยแต่แบบแม่งไม่ได้มีความจำเป็นในการช่วยหาอะไรเลย จริงๆผมดักตรงนี้ได้นะแต่แบบ โอเคแม่งเบรก ไป แล้ว โอ้ทียี่สิบเก้าสองคันเลยหลุดไป อ้าวแม่งมีสองอ่ะสามอ่ะ ไม่ให้ไปไม่ให้ไป คันที่สี่ มีคันที่ห้าไหม คือพี่จะมาทั้ง family เลยก็ได้นะ ช่วยเพื่อนก่อน โอเค อืม ไม่เห็นว่ะ โอ้ยเฮียไอ้ขาดอีก คือต้นไม้มันบางพอดีอะเลยมองไม่เห็นอะไรเลย เอออันนี้ก็แปลกดี เราถอยได้ไหม คือไอ้นั้นมันเล็งเราอยู่มันเป็นลูกพีชอะไรอยู่ ถ้าแอบตรงนี้มันคงไม่คิดว่าเราอยู่ปะ โอ้สวัสดีบูลด็อก แล้วก็ลาก่อน โอเคเสียงเพื่อนเนาะ โอเคเนาะเสียงเพื่อนเพื่อนเราไปแล้ว น่าจะเป็นเสียงศัตรูล่ะ ไอ้เหี้ยอยากจะขับไปจริงๆเลย เสียงแม่งเลย ข้างขวามันมีคนอะอยู่ข้างหลังเราเนี่ย เยอะเหลือเกินไอ้สัตว์ ทำไมตอนเล่นอย่างเงี้ยไม่เคยได้ทีมที่มันแบบมันขับเครื่องบินกันเต่งๆสักตึงสักตึงสักตัวเลย คือแบบพอเราทีมเราเหมือนจะดีอ่ะมันจะไม่ค่อยมีเครื่องบิน support ที่มันมีสติสักเท่าไหร่อ่ะ ส่วนมากแม่งก็จะแบบเออ เป็นเครื่องบินแคสโง่ลำหนึ่งอ่ะก็แบบว่าพร้อมที่จะบันไฟตัวเองอ่ะ อืม พอพี่แก้มือนะเมื่อกี้ หืมตายเหรอ หมู่บ้านมีคนชัวร์ ก็ไอ้รถอังกฤษคันนั้นอ่ะ
We've captured most of the strategic zones.
โอ้โห ปืนพี่ก็นิ่งเกิน รถอังกฤษคันนั้นมันตายอ่ะคือผมไม่รู้นะลองเดินมาก่อนแล้วกัน เจอศพค่อยว่ากัน ห้าคิวก็ถือว่าไม่เลวนะ ทำได้ค่อนข้างดี
Zones are under control.
ก็มีบางช็อตที่ผมก็ยิงโง่ด้วย โอ้ไม่แย่นะ ก็ โดยรวมนะผมมองว่ารถ Ho-Ri Production คันนี้ก็เป็นรถที่เล่นที่ดีคันหนึ่งเพราะว่า ด้วยเกราะที่หนาถึงสองร้อยสามสิบนะในบริเวณนี้แล้วก็ สองร้อยในบริเวณแก้มโอ้ทีนี้หนาห้ามิลสินะโอ้โอ้ ก็ก็โดยรวมก็จะประมาณ เกือบยี่สิบแหละเออก็เพิ่มเป็นสองร้อยยี่สิบค่าจริงตรงเนี้ยก็ถือว่ามีผลนะ ส่วนเกราะเพชรหน้าในสามร้อยบวกกับมุมฉลับก็น่าจะเยอะอยู่พอควร สำหรับ Ho-Ri Production นะผมมองว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่ง ด้วยปืนที่แรงกับเกราะที่ดีแล้วก็ความคล่องตัวที่ ไม่น่าเกลียดเลยแถมว่าดีด้วยครับเครื่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แรงม้า โคตรเยอะ นะก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการคลิปรีวิวสั้นๆครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ